สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะค่ะมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วค่ะแม่ติ๋วเลขของเพิ่นเข้าค่ะงวดที่ผ่านมาค่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ว่ามางวดนี้แม่ติ๋วฝันดีค่ะ ฝันว่าผู้เฒ่าจักมาแต่จังไดเนาะแม่ติ๋วเนาะ
อืม
เพิ่น
ก็บ่แม่นญาติดอกเพิ่นหั้งมา จักเพิ่นมาจั่งใดบ่รู้
ว่ามาออมกบให้กินเนาะ
อืม
ค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วเพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะกะไปฟังเบิ่งเอานำกันค่ะ
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ คุณป้าติ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะป้าติ๋วค่ะ
มื้อนี้มื้อสิโชคสิหมานอีกได้งวดนี้ได้
ค่ะค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับป้าติ๋วเนาะค่ะ
น้องนุ่งมาหาประจำล่ะ
ค่ะ เลขป้าติ๋วนี่เพิ่นเข้าเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ เพิ่นให้ 26 ค่ะ
ฝันว่าได้ตีงูสองตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มางวดนี้เพิ่นฝันอีกแล้วค่ะ ฝันจั่งใดป้า
ค่ะ เลขของป้าติ๋วเนาะ
นี่นี่คืองวดที่เพิ่น งวดที่แล้วเนาะค่ะ นี่เลขเพิ่นเข้าค่ะนี่เลขของป้าติ๋วเข้า
ฝันว่า อั่น หลานพารถล้ม
ค่ะ
ตัดหัวกะโปกกะเปกมาเห็น เป็นกะโปกกะปีดในหัวเพิ่นแต่ว่าเป็นหยังอะนาง โอ๊ยพารถล้มอะเนาะรถคันไหนรถคันเก่าเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
บาดนี้ก็เลย อั่นพ่อใหญ่นอนนี่หลานก็นอนนี่หลานนอนเรือนแม่ใหญ่โอ้พ่อใหญ่ลูกสาวกกก็นอนเรือนหลานแม่ใหญ่นอนเรือนลูก
ค่ะ
สี่คนเรียงกัน ปิ่นตีนทางตะวันออกเรียง
นอน นอนนำกัน
เออนอนเรียงกัน มาเห็นก็เฒ่าบรรบุจื่อได้ผู้หนึ่งว่าผู้เฒ่าบรรบุบาดนี้ซุ่มม่วนสี่คนนี่จักมันไผก็หลง
อืม
มีแต่คนอ้วนยายหนึ่งว่าจับกบขึ้นเฮาสิเอากบมาออมในโต๊ะบักใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจับกบขาย้อนเสพสาบขาจนพูนอยู่กบนั่น
จกโย จับกบนี่ยกขึ้นบ่
เออจับกบโยมขึ้นเฮาก็เลยไปไหว้เพิ่น
อ๋อ
ไปไหว้ผู้นั้นผู้นี้ว่าซั่นแหม
ค่ะ ทักทายเพิ่น
เออ
อืมค่ะ
ข้อยสิมาออมเด้เพิ่นว่าเออออมก็ออมโลดข้อยสิไปนอนท่าเด้อยายว่า
ค่ะ
ก็มานอนเรือนหลานเรือนลูกนี่ล่ะ
ให้ผู้
นอนนำกัน
ให้ผู้เฒ่าออมสู่กิน
เออ
นอนนำกันจักคนเกาะ
ตับ
ฮ้วยสิแม่นหาอยู่ดอก
5 คน อืม
เป็นอุรนแต่ในเรือนเพิ่นสิเฮ็ดกินว่าซั่นมันย่างไปย่างมาเราก็เลยไปไหว้ผู้นั้นไหว้ผู้นี้
ค่ะ
ก็รู้อยู่ผู้ชื่อจ้อยนั่นคนอ้วนดอกชื่อจ้อยนั่นม่วนนั่นก็
อืม
บ่จื่อแหล้วเนาะ
ป้าติ๋วนี่ย่างไปไหว้เพิ่น
ค่ะ
เออย่างไปไหว้เพิ่นหมดซุคน
เพิ่นเฮ็ดหยังกินอยู่ในครัว
เพิ่นบ่ทันเฮ็ดเพิ่นก็ย่างสวนกันไปสวนกันมาเพิ่นก็ยกกบให้หมู่เบิ่งเราได้กบมาโตบักใหญ่เราสิมาออมเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็จัดจั่งซี้ล่ะยกขึ้นอู้ยเต็มตัวใหญ่เนาะขาวจนพูนตัวว่าออมเออออมก็ออมโลดว่าหมู่เจ้าว่าเราก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
ตัวเดียวบ่ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ยายเป็นห่วงหลาน ฮ้องใส่หลานตั่วเป็นหยังจะขี่รถล้มวะ
เพิ่นขี่มอไซค์ล้ม
เออ รถคันใดพาล้มรถคันเก่าเพิ่นว่าจั่งซี้
รถคันเก่า
อ๋อคันเก่า
เออ รถคันเก่าเพิ่นว่า
แต่ว่าทะเบียนรถ แต่ว่า
บ่รู้
จำบ่ได้บ่
อืม
อ๋อจำ
บ่รู้
ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้
ถามมันก็ว่าบ่รู้
เพิ่นก็จำบ่ได้คือกัน
เออ
เจ้าโตเพิ่นเองก็ว่าบ่จัก
เออ เจ้าตัวเองก็ว่าบ่รู้
ค่ะ
มันหลุดออกเพิ่นเอาออกไว้
ทะเบียนรถเพิ่นหลุดออก
อ๋อ
เออ
เพิ่นเก็บไว้ แต่ว่า
เออ
เพิ่นบ่ได้เอาติดใส่กับรถเพิ่นก็เลยหลงเนาะ
เออ เออ
จำบ่ได้
มันก็เลยจำบ่ได้ ยายก็เห็นอยู่เขาใส่มาแต่กี้มันก็แยงข้างหนึ่งว่านางทะเบียนมันสิหลุดเพราะมันสิตกเสียเด้อเราว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็สิเอาออกไว้ล่ะคือมันหลุดออกเองมันบ่จักมันเงี่ยงข้างหนึ่งเนาะตะแลกตะแลกเราก็บ่จื่อแล้ว
ค่ะ ถ้าเอาออกไว้นี่ก็ลืมเลยบ่ว่าไผเด้เพราะ
อืม ลืม
ค่ะ
ว่าเราบ่ได้สัมผัสเนาะ
อืมมันบ่ได้
อืม
ค่ะ
จำกิจจำเกณฑ์ว่าสิฝัน
บ่ได้แนมเนาะ
ค่ะ
ว่าสิจื่อคักปานนั้นล่ะเว้ย
ค่ะ
ว่ารถคันเก่าว่าซั้น
ค่ะ
รถคันเก่า
เลขตัวเก่าสิมาบ่แม่ใหญ่เอ้ยว่าซั้นเดะยายคิดว่า
ค่ะ
ค่ะ ก็บ่แน่เนาะ
เออ
บ่แน่ แต่ว่าผู้เพิ่นจับกบนั่นเป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่ม
ก็ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
หากบ่เฒ่า
เพิ่น เพิ่นยัง มีชีวิตบ่ค่ะ
ยัง ยังหมดซุคน
ยังมีชีวิต อ๋อ
ก็สิฟี่ๆเราล่ะเฒ่าก็ได้
เป็นเป็นญาติบ่คะ
ค่ะ
หรือเป็น
บ่แม่นญาติเพิ่นสิมานำ
เพื่อนบ้าน
อั่น คนอ้วนนะเพิ่นสิมานำกัน ผู้เราเห็นอั่น
อืม
ยายจ่อยผู้อ้วนนี่ล่ะ
อืมค่ะ คนในบ้านเดียวกัน
ค่ะ
อยู่บ้านบุยายจ่อยนี่เราเห็นหน้าเลานะ
อ๋อ อยู่บ้านบุค่ะ ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าม่วนนั้นบ่จัก
จักมันสิมาหยังเราก็เราก็บ่ได้ว่าเราฝันเนาะว่าเพิ่นมาเล่นมาหยัง
ค่ะ
บัดแต่เรื่องจริง
ก็สิได้เออว่าแต่เรื่องจริงเนาะว่าเจ้าของฝันก็จับกบขึ้นเราก็เลยโอ้ยมันตัวใหญ่เนาะกบว่าเราก็ไปนบผู้นั้นผู้นี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ว่าให้เกียรติเพิ่นมาเรือนเรา
มาเยี่ยมมายามจั่งซี้บ่
หรือมันสิบ้านเลขที่นำบ่
บ่แน่แล้วบ่แน่แล้วป้า
หรือว่าบ่แน่เดะคุณยาย
แต่เก่า
เพราะว่าเพราะว่าของป้าติ๋วนี่บ้านเลขที่นี่ออก
แต่เก่าไดหวา
เนาะป้า
คิดว่า
ค่ะ บ้านเลขที่นี่บ่คุณป้า
หนึ่งสองสามน่ะ
123 นี่บ่
อืม
ค่ะ บ้านเลขที่ก็ 123 เนาะ
เพิ่นก็วนไปวนมาอยู่พู้นล่ะเราก็บ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินเพิ่นพากันเฮ็ดจักแม่นเฮ็ดบ่เฮ็ด
อืมค่ะ
ได้ยินแต่เพิ่นว่าสิอ้อมกบอ้อมโลดเราว่า
อืม
เราก็รู้เมื่อตั่วเราเว้าดุหลายเนาะในความ
ค่ะ
อืม
ฝัน
ค่ะ แต่ว่าให้ป้านี่ตีเป็นตัวเลขป้าสิตีเป็นตัวใด
ฮ้วยหัวก็ห้าเนาะผู้เฒ่าก็เก้าเรียงกันสี่คนก็สิห้าเก้าสี่นั่นตั่ว
ห้าเก้าสี่หัวหานี่ก็คือ คือหัวลูกว่าหัวบาทหน้าเนาะ
เออ
5 9 นี่ก็เป็นผู้เฒ่าบ่ป้า
ฮ้วยก็ว่าจั่งซั้นตั่ว
แต่ 4 นี่เดะ
สี่ก็นอนเรียงกันสี่คนละผาอยู่เนาะมีแต่ลูกแต่เต้าเจ้าของ
อ๋อคนนอนเรียงกัน 4 คน
ค่ะ
ค่ะ 594 เนาะค่ะเนาะ
พ่อใหญ่หลานลูกสาวเราก็เฒ่าแล้วพ่อใหญ่กับเราก็เฒ่าแล้วเว้ยลูกสาวก็ลูกสาวกก
ค่ะ
มานอนเรียงกัน
อืมจักไปหยังมาหยังแต่หั้นมานอนเรียงกัน
มันบ่ เออ มันบ่เคยมานอนเรือนเราดอกบ่เคยมานอนเรือนหลานดอกอีนั่น
อืม
จั่งใดมันจั่งมาฝันว่ามันนอนเรือนว่าซั้นดอก
ค่ะ ลูกหลานมานอนเรียงว่าติ ค่ะ
หลานมันก็สิบหกสิบเจ็ดสิเข้าแล้วเนาะ มันก็บ่น้อยดอกหวาเนาะตีเป็นหนึ่งก็บ่แม่นดอก
อืมค่ะ แม่นค่ะเพราะเพราะว่าเพิ่นใหญ่เนาะ
สิบเจ็ดสิเข้าแล้ว อืม ม. ห้าแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเด็กน้อยมันก็บ่แม่น
ก็เลยตีเข้าเป็น
อืม
594 เนาะ
อืม
5 นี่ก็หมายถึงว่าหัวเนาะ
หัวห้า
หัว 5 เพราะว่าเพิ่นตัดผมเดะเนาะ
ผู้เฒ่าก็เก้าเออ
ตัดผม
หัวบาดก็เลยตัดผมออกว่าซั้นแหม
บัดนี้ หัวบ่าก็ตัด ค่ะ เก้าก็เป็นผู้เฒ่า สี่ก็นอนเรียงกันสี่คน
เออ
บ้านเลขที่ของคุณป้านี่ก็ 123 เด้เนาะ
อืม
แต่เก่าออกดีเด้บ้านเลขที่แม่อัน
ค่ะ
โอ๊ยว่างหั้นมันออกสามตัวมันออกสองสองสา
ป้าติ๋วนี่
สองสองสี่บ่เว้ย
ค่ะ
ค่ะ
โอ๊ย
ค่ะ มางวดนี้ก็บ่แน่เนาะป้าเนาะ
ออกงาม บ่แน่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นหลบไปหลบมาอยู่ในเรือนนั่น
ค่ะ
อืม
เราก็นอนอยู่พี้ ปิ้นหัวตีนไปพี้ละหมดทั้งสี่
เพราะว่าอยู่บ่อยู่ผู้เฒ่าก็ลังมาเฮ็ดให้กินให้เนาะ
อืมค่ะ
เออ
ไปเฮ็ดกินโลดเพราะว่าเนาะ
จักเพิ่นออมบ่ออมหวา หากไปเฮ็ดโลดหมู่เจ้าเราว่า
กินอยู่ในเรือนเนาะ ก็
ก็เลาะไปเลาะมาอยู่หั้นล่ะ
สำคัญบ้านเลขที่ ค่ะ
สี่คนห้าคนพู้นน่ะ
อืม
หรือว่า
ยาย
หรือว่ากบนี่ป้าบ่ตีเอาบ่ป้า
กบก็เก้าแหล้วล่ะ
ก็ลงตัวคือเก่า เก้า
จับ
กบ
จับจั่งซี้มันก็ห้าแหล้ว ห้าคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เก้านี่ก็เป็นผู้เฒ่าก็ได้ เป็นกบก็ได้เนาะ
อือ เออ
เพราะว่าก็เป็นเก้า
ค่ะ ค่ะ
จับก็
594
มือก็ห้าแล้วหัวก็ห้าแหละ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจั่งใดมันก็งามปานนี้ล่ะเลข
ค่ะก็ลงตัวเก่าอีก
ค่ะ
เออ
ค่ะ
ห้าเก้าสี่งามเนาะปะ
บ้านเลขที่ก็ 123 เนาะ
อือ
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวความฝันของตามีหยังเพิ่มอีกบ่ปะ
บ่ บ่เว้าแต่หมู่นำลูกหลานหลายรู้เมื่อ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางค่ะ
ขอบคุณค่
สวัสดีค่
มาสรุ
ะ
ะ
ปตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขของแม่ติ๋วค่ะหาเก้าสี่ค่ะหาเก้าสี่แม่ติ๋วเพิ่นฝันว่าลูกสาวค่ะ มาหาค่ะ แต่ว่าหัวบาดมาลูกสาวเพิ่นว่าครับรถล่มค่ะครับรถล่มแต่ว่าก็มีผู้เฒ่ามาค่ะ มาอ่อมกบให้แม่ติ๋วก็กินค่ะแม่ติ๋วเพิ่นบอกให้ไปออมค่ะ แต่ว่าแม่ติ๋วบ่ออมเพิ่นนอนเรียงกันอยู่สี่คนค่ะ แม่ติ๋วตีเป็นตัวเลขหัวหาผู้เฒ่าเก่านอนเรียงกันสี่คนเพิ่นเอาสี่เข่าค่ะหาเก่าสี่บ้านเลขที่ของแม่ติ๋วที่ผู้เฒ่ามาเฮ็ดแนวกินให้กินค่ะ เพิ่นก็ว่าสำคัญค่ะ หนึ่งสองสามค่ะบ้านเลขที่ของเมจิ๋วค่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกับมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมันหมานลำลำเรื่อยเรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของป้าติ๋วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ